ไล่เลียงย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนะคะ เป็นกรณีที่ร้านดังในกรุงเทพเขาโพสต์ข้อความระบุว่าได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าปังชาเอาไว้ พร้อมสงวนสิทธิ์ห้ามลอกเลียนแบบทำซ้ำดัดแปลงแก้ไข และสงวนสิทธิ์ห้ามนำชื่อแบรนด์ปังชา และปังชาที่เป็นภาษาอังกฤษไปใช้ด้วยนะคะ ห้ามใช้เป็นชื่อร้านหรือว่าใช้เป็นชื่อสินค้าเพื่อจำหน่ายหรือว่าส่งเสริมการขาย ซึ่งทางร้านเนี่ยบอกว่าได้มอบหมายให้ทนายความส่งหนังสือแจ้งเตือนเกี่ยวกับการละเมิดเครื่องหมายการค้า แล้วก็เรียกค่าเสียหายกับทางร้านขายชาแล้วนะคะ
ครับและหนึ่งในร้านขายชาที่ได้หนังสือนี้ไปก็คือร้านปังชาจังหวัดเชียงรายร้านเนี่ยแหละครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับนายวีรชาติไอรากาญจนาศักดิ์อายุ 36 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับคือตอนนี้ร้านเขายังคงเปิดขายชากาแฟน้ำแข็งใสขนมตามปกติแต่ว่านี่ครับเขาเอาหนังสือที่ได้รับจากเอกชนรายหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตห้วยขวางกรุงเทพมาให้ผู้สื่อข่าวเราดูครับซึ่งข้อความบางส่วนระบุว่าขอให้ยุติการละเมิดเครื่องหมายชื่อร้านปังชาเพราะว่าคล้ายกับชื่อทางการค้าที่บริษัทได้จดทะเบียนเอาไว้ครับ ยังไม่หมดฮะเห็นตัวเลขไหมครับ
ครับ
102 ล้านบาทคือมีการเรียกค่าเสียหายด้วย
โอ้โห
102 ล้านบาทนะครับและต้องจ่ายค่าเสียหายภายใน 7 วัน และถ้าเพิกเฉยคิดอีกวันละ 10,000 บาทต่อ 1 ร้านนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยเครียดจนนอนไม่หลับครับ
เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับ ก็คือยังไม่สามารถให้คำตอบแน่ชัดว่ามันคุ้มครองไหมหรือว่า มันเราละเมิดเขาจริงหรือเปล่า ไปตรงเนี้ยก็บอกอีกอย่างหนึ่งไปตรงนี้ก็บอกอีกอย่างหนึ่งเราก็มานอนคลุมเครือ รอให้เขาฟ้อง เพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันยังไม่เป็นคดีความ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มสู้ แต่ หนึ่งก็ทุกข์ใจมากๆนะครับ
คือด้านนายวีรชาติเขาบอกว่าเปิดร้านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2564 ครับมี2สาขาด้วยกันพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปละเมิดนะครับและเพื่อไม่ให้กระทบมากจึงได้เปลี่ยนชื่อร้านที่เปิดในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายไปแล้วครับแต่หากทางเอกชนรายดังกล่าวไม่สบายใจไม่ให้ใช้ชื่อก็พร้อมที่จะเปลี่ยนครับแต่จะมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเช่นนี้เห็นว่าไม่เป็นธรรมครับ ส่วนอีกรายครับอยู่ที่สงขลาครับร้านชื่อทางช้างเผือกครับตั้งอยู่ภายในซอย 4 ถนนสุภสารรังสรรค์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งร้านเนี่ยนะครับมีนางสาวปันปรุณกาญจนะโสรัตน์อายุ 30 ปีเป็นเจ้าของร้าน เธอบอกนะครับว่าได้รับหนังสือจากทนายครับเพื่อขอให้ยุติการกระทำอันเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้าและเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน 700,000 บาทและหากล่าช้าก็จะมีการปรับเงิน 10,000 บาทครับ
คือในวันที่เขาส่งจดหมายมาใช่ไหมคะ เราเนี่ยปรึกษานักกฎหมายก่อน พอปรึกษานักกฎหมายเสร็จเนี่ย เราก็เอาสติกเกอร์ตัวนี้ออกเลยจากกล่องไฟเพื่อที่จะตัดปัญหาตรงนี้ไปค่ะ
ส่วนของเราก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ว่าปรึกษากับทนาย
ยังตอนนี้ยังปรึกษากันอยู่ค่ะยัง
แต่ยังไม่มีการดำเนินการอะไรก่อน
ใช่ค่ะยังไม่ได้มีการดำเนินการ
อย่างร้านที่สงขลาเมนูไหนนะคะที่ชื่อว่าปังชาคือเขาก็เอาออกไปเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาค่ะซึ่งทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาให้ความรู้ต่อประเด็นนี้นะคะน้ำแข็งใสราชาไทยเขาบอกว่ามีขายมาตั้งนานแล้วค่ะจึงไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะไปจดสิทธิบัตรแล้วก็อนุสิทธิบัตรได้แล้วก็อ้างว่าเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในเมนูนี้นะคะเพื่อความกระจ่างค่ะคุณผู้ชมดิฉันเนี่ยได้สอบถามไปยังนักกฎหมายของทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะว่าตกลงแล้วปังชาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้กันแน่มีข้อจำกัดแค่ไหนไปฟังพร้อมกันค่ะ
ถ้าคุณเจมาขายคุณเจมาก็ขายปังชาถูกไหมคะหมายถึงว่าขายน้ำแข็งใสใส่ชาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีเครื่องมียี่ห้อของร้านเราอะมีเครื่องหมายการค้าของเราว่าปังชา คุณเจมาใช้ได้ไหมก็คือตอบว่าใช้ได้เนาะใช้ได้ถ้าคุณเจมาไม่เอามาประกอบกันแบบเหมือนของเขานะคุณเจมาก็ยังใช้ได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกันเพราะว่าเครื่องหมายการค้าจดภาษาอะไรก็คือได้ภาษานั้น
อืม
ค่ะมันอาจจะมีคนงงๆว่า
อืม
แบบเครื่องหมายการค้าจดภาษานี้ ก็รวมถึง ภาษาอื่นที่ความหมายเดียวกันหรือว่าออกเสียงเลขขันเหมือนกันซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เวลาที่เราตรวจเรื่องเหมือนคล้ายให้ไม่ให้เราอาจจะดูในลักษณะนั้นว่าเสียงเลขขานเหมือนกันหรือเปล่าจะทำให้คนสับสนไหมถ้าเจ้ามาใหม่เนี่ย มาจดใหม่เนี่ยใช้อ่านออกมามีเสียงอ่านเหมือนกัน อันนี้เราอาจจะไม่ให้แต่มันเราหมายถึงว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาแต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของคนที่จดคำนั้นไว้อะค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องคนอื่นที่ไม่ได้เขียนในภาษานี้แต่อ่านออกมาแบบนี้มันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นค่ะเพราะเราคุ้มครองหน้าตาเหมือนกับที่คุณจดเอาไว้เลย
ดังนั้นยืนยันนะคะใช้ปังชาได้ทั้งอังกฤษแล้วก็ไทยซึ่งถ้าจะเปิดร้านก็สามารถใช้ได้แต่อย่าไปจัดเรียงในองค์ประกอบอื่นที่เหมือนกับที่เขาจดทะเบียนเอาไว้แต่ว่าตรงภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะทางนักกฎหมายบอกว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมาขอจดเครื่องหมายปังชาโดยสามารถนำสืบนะคะว่าเขาใช้มานานแล้วผู้บริโภครู้ว่าเป็นแบรนด์สินค้าซึ่งถ้าเขาจดเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาบอกเลิกใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาจดหลายรายการค่ะหนึ่งในนั้นก็คือภาชนะที่ใส่ปังชาด้วย คือเขาบอกว่าจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ไว้ดังนั้นต้องระวังนะคะอย่านำลวดลายหรือว่าแบบภาชนะที่คนอื่นจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ไปใช้และถ้าคิดค้นสูตรขนมขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ยังไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนก็สามารถที่จะนำไปขอจดอนุสิทธิบัตรได้ค่ะ
หลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ในสังคมครับทางร้านก็มีความเคลื่อนไหวนะครับถ้าไปดูในเพจของทางร้านร้านลูกไก่ทองและร้านปังชาเนี่ยออกมาระบุว่าร้านอาหารลูกไก่ทองและร้านปังชาขอประกาศชี้แจงถึงกรณีข้อความในโพสต์ที่ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของทางร้าน ทางร้านขออภัยที่มีการสื่อสารและทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ขอน้อมรับทุกคำติชมคำแนะนำและจะปรับปรุงพัฒนาทั้งในการสื่อสารการบริการสินค้าต่อไปขอขอบคุณทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ได้ให้ข้อมูลและหาแนวทางร่วมกันในการชี้แจงเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจทางแบรนด์เป็นอย่างดีที่สุดนะครับซึ่งโพสต์นี้มีคนเข้าไปกด emotion แสดงความรู้สึกโกรธถึง 6,700 คนหัวเราะ 5,000 นะครับและคอมเมนต์อีกกว่า 7,500 คอมเมนต์แน่นอนว่ามันคือทัวร์ลงนะครับคุณผู้ชมหลาย
ครับ
ค่ะ
คนก็แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาส่วนหนึ่งก็ตั้งคำถามบอกว่าอยากจะให้แฟร์ๆกับทางร้านด้วยว่า
อืม
อาจจะมองไปที่ฝ่ายกฎหมายของทางร้านเป็นผู้ดำเนินการหรือไม่
ครับ
ค่ะ
เจ้าของหรือพนักงานเองก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วย
ครับ
อืม
ก็อยากจะให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ครับอีกอันหนึ่งที่ผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยอยากเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เห็นเมื่อวานนี้คือไม่ได้มีการพูดถึง2ร้านที่เราว่าไปที่
ค่ะ
ครับ
อืม
มีการยื่นโนติสไปให้เนี่ยแล้วจะยังไงต่อ
ใช่
อืม
อันนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะครับหลายคนก็อยากที่จะรู้ความคืบหน้าอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะซึ่งทั้งสองร้านไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแล้วก็สงขลาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆก็คือยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเครื่องหมายทางการค้ามากนักนะคะก็ปรึกษากับทนายความซึ่งยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการฟ้องกลับหรือเปล่าอย่างที่เชียงรายเนี่ยค่ะเขามี2ร้าน
ครับ
ครับ
ร้านหนึ่งพอเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยค่ะก็คือบอกว่าต้องไปเปลี่ยนชื่อร้านพอเปลี่ยนชื่อร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าที่เคยมาใช้บริการ
ก็หายสิ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะใช่ร้านเดิมหรือเปล่า
ใช่ไหม เออ
ครับ
ก็ทำให้รายได้ลดลงตามไปด้วยดังนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเป็นเจ้าของร้านและเป็นเมนูใหม่จริงๆเครื่องหมายทางการค้าเนี่ยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาสนับสนุนให้ไปจดสิทธิบัตรนะคะแต่ถ้าหากว่าไปจดแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องเข้าใจเรื่องของกฎหมายอย่างถ่องแท้ด้วยนะคะแล้วก็คือต้องไปตรวจสอบก่อนที่จะมีปฏิกิริยาอะไรออกมาอย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับ